สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาและประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเปิดเผยกรณีที่มีคนสกัดสวไม่ให้ลงชื่ออภิปรายในการรวบรวมรายชื่อสวเพื่อยื่นขอเปิดอภิปรายรัฐบาลทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 โดยระบุว่าการที่จะเปิดอภิปรายได้นั้นจะต้องมีสมาชิกมาลงชื่อไม่น้อยกว่า1ใน3คือ 84 เสียงในช่วงเวลาดังกล่าวเราได้เอาญัตติให้สมาชิกไปศึกษาเพื่อให้เห็นประโยชน์ที่มีต่อประชาชนแต่ปรากฏว่าสมาชิกหลายคนไม่รับรองให้หรือไม่ร่วม นายเสรียืนยันว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่การจะไปล้มรัฐบาลแต่เป็นเรื่องที่สวเสนอญัตติเพื่อให้รัฐบาลมาชี้แจงหาทางออกของประเทศใน7ประเด็นที่จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่มีแนวคิดจะไม่ให้มีผู้สนับสนุนญัตติครบตนว่าคิดผิดหากรัฐบาลตอบได้สามารถที่จะดำเนินการตามที่เสนอญัตติไปก็เป็นเครดิตของรัฐบาลอย่าไปปิดกั้นควรจะให้สวดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้
ก็เรียนตามตรงว่า สมาชิกหลายคนก็ ไม่รับรองให้ หรือไม่ร่วม นะ ก็ บางคนก็พูดกันตรงๆอ่ะ ว่ามีคนมาขอมั่ง นะ มีเป็นพวกกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเราพยายามอธิบายว่าอันนี้มันเป็นเรื่องหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา นะ ก็เลย เป็นความยากลำบากอยู่ระดับหนึ่ง ว่าจากสว250คนเนี่ย จะได้84เสียงคือ1ใน3เนี่ยนะ จริงๆถ้ามันไม่มีใครมาล็อบบี้ปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ยจริงก็ครบไปนานแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการจะไปล้มรัฐบาล แต่เป็นเรื่องที่สวเสนอญัตติเพื่อให้รัฐบาลมาชี้แจง หาทางออกของประเทศใน7ประเด็น นะที่จะเป็นประโยชน์กับ การบริหารราชการแผ่นดิน เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับที่มีแนวคิด จะไม่ให้ มีผู้สนับสนุนญัตติครบ84เสียงเนี่ยผมว่าคิดผิดนะครับก็ขอความนาว่าปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติเถอะ
ค่ะแต่เห็นคุณกิติศักดิ์บอกว่าเช้านี้ได้รับการเหมือนประสานเนี่ยก็เห็นบอกว่าเสียงน่าจะถึง90น่าจะถึงแล้วก็เกินด้วยซ้ำสรุปแล้วเสียงถึงหรือไม่ถึงหรือเกินไหมคะ
คือตอนนี้ เป็นความหวัง นะฮะ ว่าเราพยายามที่จะเอาข้อมูล ให้สมาชิกได้ไปศึกษาไปอ่าน
อืม
แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะ ก็แจ้งความจำนงไว้ประมาณ80แล้ว นะครับ
ก็แปลว่าน่าจะได้ใช่ไหมคะ
มั่นใจใช่ไหมคะว่าจะเปิดอภิปรายได้ค่ะไม่มีปัญหา
ก็น่าจะได้
อืม
นะครับ
จะถึง 90 อย่างที่คุณกิติศักดิ์ว่าไหมคะคุณกิ
เห็นกระแสข่าว
เรา
ติศักดิ์บอกว่าเช้านี้ได้รับรายงานว่าเกิน84แล้วประมาณ90
ก็พยายามที่จะ ทำให้ได้นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นภาพลักษณ์ เป็นภาพรวมของสมาชิกวุฒิสภาเอง ที่ไม่อยู่ใต้อำนาจใคร นะแล้วที่ทำนี่ก็เป็นประโยชน์ กับบ้านเมืองประโยชน์กับประชาชนในช่วงเวลาสุดท้าย ที่สวเนี่ยใกล้จะ
หมดวาระ
หมดวาระแล้วนะครับ
มีเหตุผลอื่นไหมที่เขาไม่อยากที่จะลงชื่อ
คือเหตุผลอื่นก็แต่ละบุคคลนะ เพียงแต่ว่า เหตุผลเนี่ยมันก็ย่อมมีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยธรรมดา แต่สิ่งที่มันไม่ธรรมดาก็คือ การสกัดกั้น ในกระบวนการทางการเมือง นะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะ จริงๆบอกให้เลยว่า ไม่ควรทำเลย ทำมีแต่เสียหายนะครับปล่อย ให้แต่ละฝ่ายทำหน้าที่กันไป นะครับรัฐบาลก็บริหารประเทศไป ชี้แจงไปอธิบายไป นะอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ไปทำไม่เป็นประโยชน์ก็บอกมานะครับ
ในส่วนของ
ดีกว่าไปสกัดกั้น
ค่ะ